ตัวนิ่มนางฟ้าสีชมพูนะครับเป็นตัวนิ่มที่เล็กที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดในแถบตอนกลางของอาร์เจนตินา ขนาดโตเต็มวัยนะครับยาวเพียง 10-15 เซนติเมตรเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 120 กรัม กระดองมีสีชมพูอ่อน มีขนสีขาวนุ่มฟู และกรงเล็บที่เล็กๆ แหลมคมทำให้มันดูเหมือนสัตว์ในเทพนิยาย ตัวนิ่มชนิดนี้นะครับเป็นสัตว์กลางคืนและใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน ตัวนิ่มนางฟ้าสีชมพูนะครับมีความสามารถพิเศษในการฝังตัวในทรายนะครับได้ภายในไม่กี่วินาที โดยใช้กรงเล็บพิเศษขุดดินหรือทราย พฤติกรรมนี้นะครับจะช่วยปกป้องเจ้าตัวนิ่มเนี่ยจากสัตว์นักล่า กินแมลง หนอน หอยทาก และส่วนต่างๆของพืชเป็นหลัก ส่วนเรื่องการลดจำนวนของประชากรเจ้าตัวนิ่มพันธุ์นี้นะครับผมมีสาเหตุหลักๆ มาจากการทำการเกษตร และสัตว์นักล่ารวมถึงสุนัขและแมว มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ซึ่งจะทำให้ตัวนิ่มมีความเครียดอย่างมาก ปัจจุบันนะครับ เจ้าตัวนิ่มนางฟ้าสีชมพูเนี่ยมีข้อมูลที่น้อยมากในบรรดาตัวนิ่มทั้งหมด